สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับในคลิปนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ SEPA ใครที่ยังไม่ได้ดู SEPA ในคลิปแรกย้อนกลับไปดูก่อนเดี๋ยวนี้เลยนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะฮะว่าเฮ้ยเทคนิค SEPA เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะโดยที่ SEPA มันคือการรวมกันระหว่าง Fundamental กับ Technical ใช่ไหมครับ ในส่วน Fundamental เนี่ยโหถ้าพูดแล้วมันลึกนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปดูที่ Playlist ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ คือทำไว้เยอะมากครับประมาณ ยี่สิบ คลิปนะฮะแล้วก็ไปดูที่รายการเจาะตื้นหุ้นก็ได้เพราะเจาะตื้นหุ้นผมดูมาแล้วมันค่อนข้างนะคล้ายคลึงกับเทคนิค SEPA เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ Playlist ทั้งสอง playlist นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ไว้หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นในส่วนพื้นฐานในคลิปนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะนะครับไปดูเอาเองแล้วก็เราจะมาพูดถึงเทคนิคที่ตัว SEPA จะเข้าเขาจะเข้ายังไงนะครับอันดับแรกคือหุ้นเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานที่ดีซะก่อนนะอันดับแรกคือหุ้นต้องมีพื้นฐานดีและอันดับสองคือการหาจังหวะในการเข้าหุ้นตัวนี้นะครับผมไม่ขอพูดชื่อแล้วกันนะนะแต่ใครที่ดูเจาะตื้นหุ้นมานานจะรู้เพราะว่าเราพูดถึงมานานแล้วก่อนที่เขาจะขึ้นชุดใหญ่เราพูดมานานตอนที่เขาลงซะด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะ SEPA ข้อกฎข้อแรกเลยคือหุ้นตัวนั้นจะต้องเป็นขาขึ้นชุดนี้สีน้ำเงินที่กลางเอาไว้เป็นขาขึ้นไหมครับเป็นขาขึ้นนะครับนะและเขาจะซื้อเมื่อมันมีการพักก็คือชุดนี้เห็นไหมฮะเมื่อมีการพักแต่เขาไม่ได้ซื้อในขณะที่มันพักผมขอขยายนะฮะผมขอขยายชุดนี้แล้วผมจะวาดรูปให้ดูนะครับชุดที่เขาพักเนี่ยเขาพักอย่างนี้เห็นไหมฮะมีการเด้งแล้วก็ชุดลงมาชุดที่เป็นเส้นสีขาวทั้งหมดจะไม่มีจุดซื้อเลยนะครับไม่มีเลยถ้าเราทำตาม SEPA นะฮะและจุดที่เด้งขึ้นไปจุดนี้และจุดพักตรงนี้ก็ไม่มีการซื้อเช่นกันนะจะไม่มีการซื้อเช่นกันและทีนี้จุดซื้อของ SEPA จะอิงตามนี้เลยครับมีทั้งหมดสามจุดนะฮะอ่าใน case study นะใน case study นี้จะมีทั้งหมดสามจุดจุดแรกคือจุดนี้ฮะจุดกลับตัวเนี่ยคือแท่งที่ลูกศรชี้อยู่ณขณะนี้เป็นจุดกลับตัวในคลื่นย่อยที่เขาจะเข้าอันนี้คือจุดแรกนะครับจุดที่สองก็คือจุดนี้อ่าจุดที่ลูกศรชี้อีกเช่นกันนะครับเป็นจุดที่มีการเบรกกลับตัวขึ้นมาและมีการสนับสนุนด้วยโมเมนตัมก็คือจุดที่ขึ้นมาพร้อมกับ แมค ดี ที่ขึ้นมาเหนือน้ำด้วยนะครับอ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองที่ใช้เข้าและจุดที่สามนะฮะ ก็ดูชุดนี้นะครับ จะเห็นว่า high เดิมกรอบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ high เดิมกรอบนี้ที่สูงประมาณ เก้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ กรอบใหม่นะครับ ฟึบตีตีแนวต้านเอาไว้เลยนะครับ กรอบใหม่ที่จะซื้อก็จะเป็นแท่งโซนประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ที่จะเข้าไปซื้อ เพราะฉะนั้นถ้ายึดตาม SEPA เนี่ยจะเข้าจุดไหนก็ได้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สาม จุดก็คือ หนึ่ง นะฮะ สอง แล้วก็ สาม หลังจากหลังจากนี้ไม่มีจุดเข้าแล้วนะ จุดเข้าของ SEPA ก็คือกฎข้อแรกนะฮะ หุ้นต้องเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี สอง ต้องเป็นหุ้นขาขึ้น สาม ต้องเป็นหุ้นที่กำลังลงมาพักและเตรียมที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ ตัวที่เตรียมที่จะจะกลับตัวขึ้นของหุ้นตัวนี้ในชุดนี้มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เลย เรามาลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันยังไม่เกิดในกรอบที่มันวิ่งขึ้นไป อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ หุ้นตัวนี้นะฮะ ทั้งหมด ทั้งหมดเป็นขาลง อ่ะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะฮะ ผมตีลงมา นี่วาดเร็วๆแล้วกันนะ ทั้งหมดมันก็เป็นขาลงอยู่แล้วล่ะ และชุดเนี้ยนะครับ นี่ที่ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วก็ที่ลงมาพักเนี่ย นี่ชุดนี้เป็นขาขึ้นแล้วนะ นะครับ ชุดนี้เป็นขาขึ้น แต่เงื่อนไขคือจะต้องไม่หลุดโลข้างล่างนะฮะ ถ้าหลุดโลข้างล่าง แปลว่าขาลงชุดนี้ทั้งหมดยังไม่จบนะครับ อ่ะ ใน ในกรณีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นกรณีในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดตอนที่เขากำลังพักราคาลงมานะครับ พักราคาลงมา และมีการทำลักษณะขึ้นมาพักและมีการดีดขึ้นจังหวะแรกนะครับ การดีดขึ้นจังหวะแรกก็จะเป็นการเข้าซื้อแบบ SEPA ในไม้ที่หนึ่งนะครับ นะครับ SEPA ไม้ที่หนึ่ง อ่า จังหวะสองคือ แมค ดี ดีดขึ้นมานะครับ แมค ดี ดีดขึ้นมาเหนือ เหนือน้ำ ตรงนั้นจะเป็นไม้ที่สอง แล้วก็ไม้ที่สามคือจังหวะที่เหนือไฮชุดนี้ไปนะครับ จะเป็นไม้ที่สามนั่นเองนะครับ อ่า เพื่อนๆลองเอาไปดูนะ แต่อันดับแรกนะครับ ต้องไปเปิดงบการเงินของหุ้นตัวนั้นดูก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ หุ้นมันดีจริงไหม มีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า ถ้าดีใช้ได้ผ่านเกณฑ์แรกนะครับ หลังจากนั้นมาดูซิว่าเฮ้ยมันเป็นขาขึ้นหรือยัง ถ้าเป็นขาขึ้นแล้วเขากำลังพักอยู่หรือเปล่า และในจุดที่พักเนี่ยมีจุดการสร้างคลื่นย่อยที่เป็นยึกยักขึ้นไหม ถ้าเป็นนั่นแหละเข้าจุดแรกนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไง ขึ้นเหนือน้ำไหม มี volume support หรือเปล่า นั่นคือจุดสองฮะ แล้วก็มีการสร้าง high ใหม่หรือยัง นั่นก็จะเป็นจุดที่สามนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้น่าที่จะได้ไอเดียกลับไปนะฮะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ